พี่สุกัส
음.
สูงเท่าไหร่
아, 185.
เพกไปชิโบเอ้ยเพกไปชิโบแปลว่าอะไร เพกไปชิโบแปลว่าเท่าไหร่
สวัสดีค่ะ
แต่งหน้านานบอกเข้าไป สบายสบาย
อืม
นี่น่ารักเปล่า
귀여워요.
아, 감사합니다.
นี่ Korea not person Thai Korea Korea you speak yes
한국 사람이에요.
어.
ใช่
네.
อ่ะคุยกันก่อนคุยกันก่อน
Thailand person.
นี่คนไทยแต่นี่ Korea พี่ไอ้
아, 만나서 반갑습니다.
อ่า ยินดีที่ได้รู้จัก
네, 전 주가입니다.
ฉันชื่อกามิน
오, 태국말 되게 잘해요. 어떻게 배웠어요?
อ่ะเดี๋ยวจะนะอ่ะ
ทุกคน teaching me.
อืม
<laughs> ชาลี
คือพูดไทยได้คือหลาย ๆ คนช่วยสอนแล้วก็เฮ้ยอย่าพันง่ายเดี๋ยวเขารู้ คือหลาย ๆ คนช่วยสอนแล้วว่าผมช่วยสอนนิดนึงฮะ
โอ้
ใช่ป่ะใช่ป่ะที่เขาบอก
맞아요.
เอาเป็นว่านี่ต่อไปคุยกับบราซิลอ่ะบราซิล
브라질, 브라질 분.
อ่ะบราซิล
บราซิลค่ะ Hi สวัสดีบราซิล
โกเปรปะ
โอเปรปะ
โกเปรปะสวัสดี
สวัสดี
โกเปรปะ
โอเปรปะ
โกเปรปะ
ช็อกงั้นเราให้กามินพักก่อนด้วย
สเปน
สเปนอ่ะ
Hi สวัสดี
Hola.
Hola เยอะ
กามินนูนะ
아, Hola สวัสดีค่ะโอ้ Nice to meet you.
ต่อไป
แค่นี้เหรอครับ
อ่ะโอเค
เอาครับ
เฮ้
สวัสดี
เป็นไงหยอกวันนี้เรามาขายอะไรกันกามิน 7 day you เป็นพรีเซนเตอร์แย่
Seven day Yes.
ไม่ขอยืมไม้ตัวหนึงไม่เป็นไรตัวเดียวครับพี่ใจเย็น ติดตรงไหนดีให้ดูปลอดภัยอ่ะตรงนี้ก่อนแล้วกันเอออ่ะต่อไปให้กามินเป็นคนดำเนินรายการ ต้องบอกว่าตอนนี้ช่วง flash sale นะ ตอนนี้ใครซื้อตอนนี้ยังทันอยู่ไหมพี่ ถูกกว่าทั่วไป
ฮอตมาก
แน่นอน เพราะว่าต้องบอกว่าถ้าคุณไปซื้อข้างนอกไม่ได้ราคานี้แน่นอนใช่ไหม
ใช่
ใช่
อ่ะใครเป็นตัวแทนของ
ไปซื้อร้านสะดวกซื้อก็ไม่ได้ราคานี้จ้า
ครับเอาเป็นว่าใครเป็นตัวแทนของสีอะไรลองมาบอกกันหน่อยดีกว่า เข้าเลยช่วยกูด้วยเออ
아, blue blue
Blue. Hola.
Hola.
เฮ้ย
こんにちは。
เอาให้ถูก
Now global global.
เออเอาให้ถูกเจ้าของนั่งอยู่
ครับ
โอเคมาต่อ
สวัสดีครับ ตัวแทนจากสีฟ้านะครับผม
สีฟ้าไหนหยิบให้เขาดูเลย สีฟ้าดีอย่างไรบ้าง
สีฟ้า
เป็นอย่างไรบ้างชงอ้าวแป๊บนึง
หาก่อน
อ่ะ
สีฟ้าไม่มีครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอแก้สถานการณ์แป๊บนึง
ได้ครับผม
สีฟ้าไม่มี นั่งรถไทยเซสับปะรด
감사합니다
ให้เพื่อนๆทุกคนด้วย
감사합니다
มีอยู่ในตะกร้า หลายรสชาติวันนี้อาจไม่ได้ตั้งตรงนี้ แต่ว่ามีอยู่ในตะกร้า งั้นใครเป็นนี่ของสีม่วงผมจะบอกให้ผม
สีม่วง
สีม่วงได้สีม่วง
สีม่วงผมจะบอกให้ว่าเป็นตัวที่ผมกินประจำบ่อยสุด
สีม่วง
กินด้วยผมกินหลายตัวด้วย แต่ว่าคือผมชอบบำรุงสายตาอ่ะ เอาช่วยอะไรวะอ้าวงงไปหมดแล้ว
ช่วยในเรื่องของสายตาครับ
อ่ะแป๊บนึงคือต้องบอกก่อนว่าในนี้มีกฎอยู่ห้ามพูดที่ผมพูดไปเมื่อกี้แหละ ผมเป็นตัวอย่างที่ผิด อ่ะฝากถือด้วยเลยอ่ะได้เลยจัดเลย
สีม่วงครับผม
ใช่ครับ
ผมครับ สีม่วงนะครับตัวนี้ก็ ช่วยในเรื่องของการช่วยเรื่องสายตา แบบกินใช้แล้วก็แบบว่าเขาเรียกว่าไง
ใช้ยังไงวะ
ละลายน้ำ
ละลายน้ำแล้วก็ดื่มแล้วนี่แบบว่าช่วยเรื่องสายตาแน่นอน
อ่ะเดี๋ยวลองให้เลย
ให้ดูหน่อย
ลอง
ชงให้ฟังเลย นั่นแหละ
อืม
อ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ก่อน
ดึง ลงดีกว่า
เดี๋ยวผมดึง
เราสามารถอมในปากแล้วใช้น้ำตามได้ไหมคะเชิญ
ได้เดี๋ยวพี่
บอสเข้าไปหน่อยเถอะเชิญบอสเข้าหน่อยได้ไหมคะ
โอ้
เด็กไม่ขายบอสบอสอดทนไม่ไหว
หลายคนเตรียมจี้จ้าได้เลย
ใช่
มานาวนี่คนสวยสองคนเลยสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เนื่องจากเมื่อกี้พี่เอ่ยมาแล้วเดี๋ยวมันจริงๆเราสามารถกินพร้อมกัน4 เม็ดในปากก่อนเลยแล้วก็
ทีละเม็ดเชื่อพี่
มาพี่ลองสาธิตวิธีการกินได้เลย
ใช่ก็คือเทเอาเข้าไปในนี้
อ่ะสรุปเราไม่เอา กินมันก่อนแล้วก็ค่อยกินน้ำตาม
พี่ว่าให้น้ำมันละลายตรงนี้
อ๋อ
น้องไหนก็กินแบบนั้นค่ะ
คือจริงๆอะผมกินแบบนั้นบ่อยแล้วผมจะบอกให้ผมเคี้ยวบ่อยแต่ปัญหาที่เจอนะครับมันจะชอบแบบนั่นน่ะก็คือกินผสมน้ำ
กินผสมน้ำดีกว่า
เดี๋ยวเทน้ำก่อนดีกว่า
น้ำก่อน
ประมาณไหนกำลังดีพี่ประมาณนี้แหละครับผมกำลังเข้มข้นกำลังเข้มข้น
สำหรับใครที่แบบว่าอยากแบบว่าทานเป็นน้ำโซดาก็ได้นะมันจะได้แบบสดชื่น
ฮะ
เราต้องแบบ ทำไมอ่ะ
เปล่าพี่เดี๋ยวแกล้งใหม่
ติดที่เสื้อ
คือผมกินเองผมชอบรสนี้มากต้องบอกกันว่า
ค่ะ
ขอบคุณพี่มากเลยที่ให้โอกาสผมได้ร่วมงานด้วย แล้วก็คือ พี่เขาหน้าเด็กมากนะครับกามินบังเรียบร้อยแล้ว อันนี้ใส่น้ำแข็งได้ด้วย อะไรนะพี่
อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าสมมุติว่าใช้น้ำอุณหภูมิห้องปกติเนี่ยมันจะละลายเร็วกว่า
ไม่แต่ว่าถ้าอร่อยเนี่ยยังไงก็คืออยู่ในน้ำเย็นเนี่ยอร่อย
น้ำเย็นครับ
แต่ว่าถ้าทางที่ดีก็คือผสมในน้ำที่แบบว่าอาจจะไม่ได้มีน้ำแข็งร่วมด้วยอย่างเงี้ยก็จะละลายเร็วถ้าน้ำอุณหภูมิห้องก็คือละลายเร็ว
เคยชงกับโซดาไหม อร่อยมาก
ใช่ใช่มันก็จะแบบมันจะละลาย
สดชื่นมาก
อย่าให้พี่ปูถือมากลัวไม่ใช่โซดา
เป็นไรคะ ตัวจะเป็นอะไรคะ
น่าจะรู้ๆกันอยู่ <laughs> เราใส่ผสมกันไป คือมาผมบอกก่อนเพราะว่าเผื่อหลายคนจะไม่ค่อยเข้าใจ คือตัวเนี้ยพี่แต่ละรสชาติแต่ละสีเนี่ยช่วยอะไรบ้างครับผม
อ๋อ ก็รวมๆก็คือช่วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายตาเรื่องของวิตามินเหมือนวิตามินซี
ครับ
ก็เรื่องของ immune system นะคะหรือว่าตัวสีเหลืองที่ชอบมาก
ครับ
ก็จะเป็นเรื่องของวิตามินรวมคือคนเราทุกคนก็ต้องการวิตามินให้ครบ
ครับเพราะว่าต้องบอกว่าสารอาหารของบางคนเนี่ยที่การใช้ชีวิตเนี่ยมันไม่เพียงพอ
ไม่พอ
เหมือนตัวผมบางทีอาจจะพักผ่อนน้อย นอนหลับน้อย อย่างผมเนี่ยนอนหลับน้อยพักผ่อนน้อยต้องตัวไหนครับ
วิตามินรวมเลยต้องตัวนี้เลย
ตัวนี้เลย
ใช่ตัวนี้เลย
สีเหลืองผมจะบอกให้ว่ามีรสชาติที่อร่อยอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือช่วยในบำรุงอะไรบ้างบอกผมอีกทีได้ไหมพี่
จริงๆ
อ้าวเขาห้ามพูดเรียบร้อย
ใช่เขาห้ามพูด
เอางี้ดีกว่าเวลาเหนื่อยๆแบบเจอแดดอากาศร้อนเงี้ยกินสีเหลืองนะผมรู้สึกสดชื่นมากขึ้น
อืม
ระหว่างวันเนี่ยเราจะรู้สึกว่าถ้าเราง่วงหรือเราอ่อนเพลียเนี่ยเวลาเรากินผสมกับน้ำแล้วเนี่ยกินกับน้ำเย็นนะอร่อยมาก แล้วก็สดชื่นขึ้น
ครับ
รู้สึกไม่ง่วง
แล้วถ้าสายตาสมมุติว่าเราแบบตาล้าตาอ่อนเพลีย
ก็เป็นนี่เลยค่ะสีม่วง
อันนี้เลยที่ว่าชงแล้วนี่แล้วใส่น้ำเย็นงี้ปุ๊บยิ่งอร่อยเลยนะครับผมดูการ
คนเราอยู่กับแบบพวก blue light โทรศัพท์หรือแม้กระทั่งเนี่ยไลฟ์เนี่ยแดดพวกเนี้ยสเปกตรัมเดียวกับพระอาทิตย์เลยนะ
ต้องบอกว่าไฟที่เราเห็นในห้องจัดเนี่ยหลายคนอาจมองว่ามันดูเบาใครที่ไม่ได้ยืนนะแต่พอยืนคุณจะรู้เลยนะว่ามันล้าตามาก แล้วมันแรงมากแล้วแบบว่าคือใครบอกไม่ดำมันดำได้ด้วยจริงๆนะครับพวกแสงพวกนี้
เอาจริงแสงเนี้ยสเปกตรัมเท่าพระอาทิตย์เลย
เท่าเลยเหรอพี่
เท่าเลยก็คือทำให้เราแบบตาเราล้าได้ขนาด
먹고 싶죠가 뭐예요? 먹고 싶죠?
คือทำให้ตาล้าตาอ่อนเพลียได้ตาแห้ง
อะไรนะคะอะไรนะคะ
ทุกคนอยากกินไหมคะ
นี่
สวยๆนะคะ
เอ้ยนี่ปุ่มอะไรอ่ะ
ปุ่มอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขาแย่งพูดแล้วอุ้ยนี่ปุ่มอะไรอ่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
มาชิส
มาสิอร่อยอร่อย
ทำไมกินแล้วเขาดูน่ารัก
อร่อยมาก
เมื่อกี้พี่กาบอกอร่อยนะครับอร่อยอร่อยมากๆครับผมเขากินแล้วดูน่ารักแล้วผมกินแล้วไม่ดูน่ารักอ่ะพี่
เฮ้ยดูดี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 แต่เดินเข้ามาแล้ว
ขอบคุณมาก
ถึงแม้ว่าจะแต่งหน้า5 นาทีเดี๋ยว
เออตอนเดินเข้ามาไม่มีทางดูดีครับ ใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียว
ชอบชอบกามินชอบ
ต่อเดี๋ยวพี่ไปนั่งดู
ได้ขอบคุณครับพี่
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
อย่าดูแบบกดดันมากนะพี่